ชื่อวิภาเปลืองชนะนะคะ อยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ จากเดิมเราไม่ได้คิดที่จะทำสวนทุเรียนเลย พอดีสามีเขาซื้อที่แล้วก็จะยกบ้านพัก แต่พอเขาเสียเราก็ไม่กล้ายกเพราะไม้สักราคาสูง ก็เลยทำสวนเป็นสวนทุเรียนไปเลย พอเราปลูกทุเรียนได้3 ปีปุ๊บ เราก็พยายามแล้วว่า เอ๊ะ จะทำยังไงเพื่อที่จะให้ได้ดอก แล้วก็ได้ลูก เราไม่รู้จักกับคำว่าสะสมอาหารหรืออะไรเลย ทีนี้ก็ได้จากลูกค้าที่มาทำฟันด้วยอาชีพของเราอะนะคะ ทำให้เราเนี่ยเจอคนหลากหลาย แล้วยังเจอพี่ติ๊กพี่นุอะไรอย่างเงี้ย ที่เขาเป็นเจ้าของสวนทุเรียนอยู่แล้ว พี่ติ๊กก็บอกเนี่ยบริษัท แพลนท์โพรนี่แหละเขาใช้อยู่ แล้วพี่นุเหมือนกันนะคะ บอกว่าเนี่ยของร้านสมุดทองนะ ก็ติดต่อที่ร้านสมุดทอง แล้วก็คุณพึ่งกับคุณไม้ก็เข้ามา เริ่มเข้ามาดูแลเรา แนะนำเรา ว่าสะสมอาหารก็ยังไม่รู้งูงูปลาปลานะก็ทำไป แต่ปีนั้นเราก็ได้มา ถ้าปีแรกนะคะ ของบริษัทแพลนท์โพรเนี่ย เราก็ได้มาเกือบ10 ตัน จากทุเรียนที่ให้ผลผลิตอยู่ 90 ต้น ปีที่2นี่ต้นทุเรียนที่เราปลูกอยู่นะคะ ประมาณ 125 ต้น แต่มันก็มีต้นที่มันไม่สมบูรณ์ ไม่ได้เจริญเติบโตเท่ากันหมดทั้งสวน ดังนั้นบางต้นเราก็ไม่เอา เราก็กะไว้ลูกค่อนข้างเยอะมาก ด้วยความที่เราไม่มีประสบการณ์เลย พอลมมาต้นทุเรียนโค่นไป5ต้น ติดลูกเต็มเลยแต่ละต้นนะเกือบ100 เราก็ไม่รู้ ก็ปีแรกมันผ่านได้นี่ ปีที่2เราคิดว่ามันต้องผ่านได้ ก็ไว้ลูกเยอะนะฮะ แต่ในปีนั้นปีที่2เราก็ได้มา 17 ตัน 1 ปีที่3คือที่ตัดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานี้เอง เป็นช่วงที่ทำดอกว่ายากมาก อันที่1 อันที่2เนี่ย ด้วยความที่ว่าเราต้องการรอบเร็ว เราก็เลยทำใบทุเรียนแค่2ใบเท่านั้นเอง ก็เลยรู้สึกว่าไม่ดี นะฮะ การทำดอกทำทุกสิ่งอย่างมันยากไปหมด ก็ได้มา 17 ตันเหมือนกัน แต่ปีนี้เราทำ3ใบ ไว้เหมือนกับปีแรกเลยที่ไม้แนะนำให้ทำ3ใบ ก่อนระยะของการเก็บเกี่ยวนะคะเราก็เริ่มมีการว่าคุยกับลงแล้วว่าเราจะตัดทุเรียนวันไหนพอเขากำหนดวันมาเนี่ยก่อนถึงวันที่กำหนดเนี่ยนะคะที่จะตัดเนี่ยเราก็เทคปุ๋ยขึ้นต้นก่อนโดยที่ว่าให้ปุ๋ยไปเลยให้ปุ๋ยสูตรเสมอไปก่อนพอตัดลูกทุเรียนเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มมีการฝังเข็มเริ่มมีการใช้ในกลุ่มของชีวภัณฑ์นะคะราดโคนเพื่อที่จะควบคุมเรื่องเชื้อโรค หลังจากที่เราฝังเข็มไปแล้วนะคะเราก็มีการเก็บกิ่งที่เป็นโรคออกนะกิ่งที่แห้งจัดการตัดทิ้งหมดเลยแล้วก็คุมทรงพุ่มด้วยการตัดยอดคุมความสูง การสะสมใบชุดที่1กับชุดที่2เนี่ยฮะก็เหมือนปีที่ผ่านมาพอสำหรับเริ่มชุดใบที่3นะคะพอใบมันเริ่มจะเพสลัดเนี่ยเราก็เริ่มมีการสะสมอาหารเข้ามาแทนที่ละ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากนอกจาก ใบที่1กับใบที่2นะคะสภาพอากาศมันไม่ดีก็จริงอยู่แต่ว่าน้ำเรายังเพียงพอพอช่วงหลังจากใบที่2มาขึ้นใบที่3เราก็เริ่มจะเจอฝนมากขึ้นมากขึ้นก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ แต่ก็คือเราก็ต้องพยายามที่จะคุยกันกับน้องเพราะว่าเราเองไม่มีความชำนาญในเรื่องนี้ ซึ่งน้องก็จะเป็นฝ่ายที่แนะนำแล้วก็คุยกันว่าจะทำแบบไหนดี ทางดินเราก็จะให้ปุ๋ยไปนะคะโดยที่ว่าในช่วงที่ว่าเราสะสมอาหารในใบชุดที่3นะคะ เราก็ยังใช้สูตรเสมออยู่แต่ก็ไม่ได้มากนะคะก็ใช้แค่ต้นหนึ่งขนาดนี้เราจะใช้แค่ครึ่งกิโล500กรัมพอใบเริ่มเป็นเพสลาดปุ๊บนะคะเราก็เปลี่ยนมาเป็น8-24ในช่วงที่ใบเริ่มเพสลาดแล้วแต่ยังไม่เขียวนะ คือใบกลางแล้วนะฮะต้นหนึ่งเนี่ยเราก็จะใช้เยอะหน่อยเพราะว่าเราเริ่มจะเร่งจะสะสมอาหารแล้วก็เลยให้ไปต้นละ1กิโลแล้วหลังจากนั้นเราก็ดูการตอบสนองของต้นก่อนว่าโอเคการตอบสนองของเขาดีไหม หนึ่งในเรื่องของใบนะคะใบของเขาที่สะสมอาหารมาได้ดีเนี่ยใบเขาจะเขียวเข้มใบเขาจะมีความหนามีความมันถ้าเราจับใบแล้วนะคะใบจะมีสปริงเราจับใบเนี่ยใบเขาจะมีสปริงใบเขาจะไม่นิ่มไม่เหลวใบเขาต้องหนาไม่บาง พอเราเห็นดอกเป็นเหยียดดินหนูเราก็เริ่มใส่ปุ๋ยทางดินแล้วเราก็ล้างสารทางดินจะมีตัวชากาโต้ ชวิงเกอร์ แล้วก็จีเนียส ลงดินไปเลยอันนี้ก็คือแก้ทางดินในเรื่องของสารแพคโคบิวตาโซนที่เราใส่ไปนะคะ อันที่สอง เราก็จะมีการที่ดึงใบอ่อนด้วยชุด ดึงใบอ่อนอีกครั้งหนึ่งแล้วปุ๋ยที่ใช้เราก็จะเริ่มเปลี่ยนมาเป็นสูตรเสมออีกเพื่อให้ไนโตรเจนเยอะ เขาจะได้แตกใบอ่อนพร้อมกับดอก หลังจากที่เราได้ใบมาได้ดอกมาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องเร่งใบแก่เพื่อที่จะให้ทันกับดอกบาน เพื่อไม่ให้มีปัญหาในช่วงที่ลูกทุเรียนของเรานะคะขนาดไข่ไก่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วมา แตกใบอ่อน ตอนทำนะคะก็วางไว้ว่าระยะห่างของต้นเนี่ยเราต้องการระยะ 10 คูณ 10 เมตร ด้วยความที่เราไม่เคยทำนะคะเราก็ให้คนก็มาทำโคกให้เขาก็ทำโคกเนี่ยสูงประมาณ 60 เซน 70 เซนอย่างเงี้ยคือ 70 เซนมันเวลามันยุบแล้วแต่พื้นที่จะยุบมากยุบน้อย ถ้ายุบน้อยก็ยังอยู่ที่ประมาณ 60 ถ้ายุบมากจะอยู่ที่ 50 พอต้นโตหน่อยนะคะสัก 2 ปีเนี่ยเราขึ้นไปแต่งกิ่งอะไรอย่างเงี้ยบนโคกอ่ะเราก็เลื่อนถลายล้มมันลงมาที่ดินนะสิเพราะว่าโคกมันเล็กเกินไปก็เลยมีการเสริมโคกด้วยการใส่ดินเข้าไปนะคะใช้รถสี่ล้อก็ต้นหนึ่งก็เสริมเข้าไป4เที่ยวดินก็เลยได้โคกที่โตขึ้นซึ่งมันทำให้เราทำงานสบายขึ้น จนกระทั่งต้นทุเรียนโตนี่ค่ะเวลาจะขึ้นลงโคกเนี่ยจะสะดวก เวลาการตัดลูกเงี้ยเขาโยนเขารับเราดูว่าเขาสะดวก เรื่องของการงดน้ำก็ง่ายขึ้นนะคะเพราะว่า ด้วยที่ว่าโคกมันสูงแล้วก็เราวางหัวสปริงเกอร์ไปปุ๊บเนี่ยเรามองเห็นแต่ไกลหรือว่าหัวไหนที่เขาตัน หัวไหนที่น้ำไม่ออกเพราะว่าตำแหน่งที่เรายืนมันต่ำกว่าโคกแล้วก็หัวสปริงเกอร์ที่ชูขึ้นมาจากโคกเนี่ยมันก็สูงขึ้นระยะของมันนะฮะเราก็จะทำให้เราเห็นได้แต่ไกลเราจะมองได้ดีกว่าว่าต้นไหนเนี่ยหัวน้ำเหวี่ยงออกมากไม่ออกอย่างเงี้ยและการงดน้ำก็เหมือนกัน งดแล้วเขาจะโศกเร็วเขาจะแห้งเร็วกว่าแล้วความสูงของโคกอีกอันหนึ่งที่เวลาฝนตกน้ำจะไม่ค้างจะไหลลงหมด ตัวนี้ก็มีส่วนหนึ่งที่จะไปช่วยลดเรื่องของโรครากเน่าโคนเน่าได้ เราต้องใส่ใจสวนของเรานะคะเราต้องหมั่นเดินดูมาคลุกคลีอยู่กับเขาไม่เช่นนั้นเกิดเขามีแมลงเข้าอย่างเงี้ยเราก็ไม่เห็นเราก็ไม่รู้ เราก็ไม่ฉีดยาใบมันก็เสียหรือว่าไปเดินแล้วใต้ต้นเนี่ยนะคะเขามีแมลงแล้วมีเพี้ยอะไรเงี้ยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพี้ยแป้งเพี้ยอะไรก็ตามแต่เถิด เราก็ต้องบริหารจัดการต้องฉีดยาแล้ว ไม่ใช่ปล่อยให้เขาบูมจนเต็มต้นแล้วค่อยมา จัดการซึ่งอันนั้นมันจะยากเราจัดการแต่ต้นนี้จะทำให้เราจัดการได้ง่าย สิ่งที่ต้องระวังอีกตัวหนึ่งนั่นคือไรแดงถ้าลงแล้วก็เป็นเรื่องเลยล่ะค่ะมันจะทำให้ใบเราเสีย นะฮะผลผลิตเราต้องไม่ดีแน่นอน ถ้าดูจากต้นแล้วดูความสมบูรณ์ของต้น ซึ่งปีนี้เราสมบูรณ์กว่าปีที่แล้ว คิดว่าปีนี้น่าจะต้องได้มากขึ้น คาดการณ์ว่าอย่างน้อยน่าจะได้สัก 20 ตัน เป็นการคาดคะเนนะคะ แต่จะทำได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง ความประทับใจเด็กของบริษัทแพลนท์โปรเขาค่อนข้างเสมอต้นเสมอปลาย เขาเข้ามาดูแลในสวนนะคะ เขาก็จะเข้ามาดูอยู่เรื่อยๆ คือเหมือนมาเป็นพี่เลี้ยงเราอะประคองเรา แล้วเราก็จะคุยกันว่าอันนี้โอเคไหม อันนี้โอเคไหมนะคะ การใช้ปุ๋ยใช้ยาเป็นอย่างไรบ้าง แต่เราเองก็ต้องศึกษาและต้องพยายามจดจำ คนที่จะ มายึดอาชีพชาวสวนนี้นะคะ คิดว่าต้องทำตัวเอง ให้เป็นน้ำไม่เต็มแก้ว ต้องพยายามรับศึกษา กับบริษัทที่เราเชื่อถือและไว้ใจ คิดว่าหลายๆบริษัทก็จะต้องมีตรงนี้ละค่ะ แต่ละบริษัทย่อมมีดีของตนเอง เราก็ต้องดูแล้วเราก็ต้องในเมื่อเราเชื่อมั่นแล้วเราทำได้ยึดได้ เราก็ควรจะต้องยึดตรงนั้นต่อไป เราจะต้องมีเวลาที่จะมาดูแลเขา มาคลุกคลีอยู่กับเขา
สวัสดีครับผมน้องจีตาคูณนะครับผมหรือว่าน้องเจสุภกรนรารุจนันท์นะครับผมเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลภายในเขตพื้นที่แกลงระยองครับ ทางเราทีมงานแพลนท์โพรตราคูนนะครับก็จะมีการเข้าไปแนะนำและก็ให้ความรู้เกษตรกรเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการการดูแลสวนอย่างเป็นมืออาชีพนะครับผมโดยเฉพาะสวนที่มีความตั้งใจและก็ความใส่ใจในการทำสวนนะครับผมเราก็จะมีการวางแผนเกี่ยวกับการผลิตทุเรียนนะครับผมโดยใช้หลักวิชาการร่วมกับการจัดการสวนทุเรียนของเกษตรกรเองนะครับผมเพื่อลดปัญหาที่จะเกิดขึ้นในการผลิตทุเรียนและก็สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้มากขึ้นครับ ต้องบอกกันเลยว่ายากนะครับผมเพราะว่าปีนี้ครับในพื้นที่อำเภอแกลงครับผมสภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนนะครับผมเราเลยต้องมีการวางแผนในการผลิตทุเรียนที่เหมาะสมในฤดูกาลนั้นๆด้วยนะครับผมแต่ก็ใช่ว่าจะทำไม่ได้นะครับผมเพราะว่าสิ่งที่สำคัญเลยผมคิดว่าคือความรู้แล้วก็ความเข้าใจในการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของธาตุอาหารเรื่องของฮอร์โมนพืชหรือว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้สารกำจัดโรคแล้วก็แมลงอย่างมีประสิทธิภาพนะครับผม สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมคิดว่าคือความรู้และความเข้าใจในการจัดการในการทำสวนทุเรียนของเกษตรกรนะครับผมดังนั้นเราเลยต้องมีการหาความรู้ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องพยากรณ์อากาศหรือว่าจะเป็นเรื่องการจัดการโรคและแมลงอย่างมีประสิทธิภาพนะครับผมเพื่อลดปัญหาในเรื่องของการทำทุเรียนให้น้อยลงนะครับและก็เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรครับ ทางเราทีมงานแพลนท์โพรตราคูนไม่มีนโยบายให้เรียกเก็บค่าใช้จ่ายจากสวนนะครับผมสิ่งที่ต้องการก็คือรอยยิ้มของเกษตรกรความสำเร็จของสวนนะครับผมและก็รายได้ที่เพิ่มขึ้นรวมไปถึงมิตรภาพที่ดีที่มีให้กันครับผม
ชื่อเล่นชื่อพึ่งนะคะ ชื่อจริงก็สราวันค่ะ ชื่อร้านสมุทรทองการเกษตร อยู่แกลงจังหวัดระยองค่ะ คืออันดับแรกที่สนใจก็คือตัวแพ็กเกจเนาะ รูปขวดแล้วก็รูปอะไรชื่ออะไรพวกนี้ค่ะ สุดท้ายแล้วเราก็ไปดูที่แหล่งที่มาแหล่งที่เขาผลิต ไปดูโปรไฟล์ของบริษัทว่ายังไงมีคนติชมหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรดีๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เก็บมาดูแล้วก็พิจารณาเนาะก็มองว่าบริษัทแพนโพก็มีคุณภาพอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจที่แบบ อยากจะค้าขายด้วย ขายมาปีนี้ก็น่าจะปีที่ 4 ดีมากค่ะ คือมันดีขึ้นเรื่อยๆ มันดีเป็นขั้นบันไดอะค่ะ เพราะว่าด้วยเกษตรกรที่ใช้อะค่ะ มันเห็นผลแล้วก็มีการบอกต่อแค่นั้นเอง แล้วคนที่ใช้อยู่เดิมเขาก็ยังใช้อยู่ ก็ต้องยอมรับว่าบริษัทแพนโพนี่เขา train มาดีอยู่นะ เกี่ยวกับพนักงาน ก็คือชาวสวนค่อนข้างเชื่อมั่นแล้วก็มั่นใจ แล้วก็เรียกร้องเรียกหา ก็คือเหมือนเราเข้าไปช่วยเขาแก้ปัญหา ไม่ได้ไปเป็นภาระเขาไง แต่เนี่ยคือไปแนะนำแล้วก็ไปเหมือนให้เขาลดข้อผิดพลาด คือให้มันได้ผลผลิตแบบเต็มที่อะไรประมาณอย่างเงี้ย ทีนี้ลูกค้าเนี่ยเริ่มเรียกหาและอีกอย่างน้องเขาเข้าทุกเดือน เป็นความสม่ำเสมอ เป็นบุคลิกส่วนตัวด้วยที่แบบไปสร้างความสำคัญกับเกษตรกรได้ มันก็ไม่ง่ายนะ แต่ก่อนที่น้องจะเข้าไปคือทางร้านจะเป็นคนแนะนำจะเป็นคนบอกให้เข้าไป แต่ถ้าอยู่ๆไปเข้าเลยอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะไม่ปลื้ม หลักๆก็คือต้องมีร้านเป็นตัวนำก่อน มันก็กลายเป็นว่าเราให้เขาเข้ามาประมาณ 2 ปีแล้วมั้ง ซึ่งมันต่อเนื่องเรื่อยๆไง มันก็เลยชัดเจน ส่วนไหนที่อยู่ละแวกนี้นะคะ อยู่แถวอำเภอแกลงหรือบริเวณใกล้เคียงนะคะ อย่างเช่นวังจันทร์ เนินหย่อง ห้วยยาง ชำค้อ คลองป่าไม้อะไรเงี้ย ก็มาแวะหาซื้อได้ที่สมุทรทองสาขาหนองกันเกา ได้เลยค่ะ มีทุกอย่างของแพนโพจริงๆเลยค่ะ เรื่องราคาหรืออะไรคุณภาพ มิตรภาพค่ะ แน่นอนค่ะ